Hey, ชเชแก้จเรนเชนแกจว,วันวันทยเพื่อนๆป้าจะ,ะยายป้าพ่ออยา่ไปจิตนแก้วข้างนอกแล้ววันนี้เดิอมนิดเดียวค่ะตอนนี้มา อา้าวที่ชื่อนามอดนะคะ,ะชิไอไอ,อ,อ,อร้านคนจีนในรีตารองค่ะเดฟมินคุณให,ให้ลูกลูกค้าเดี๋ยวป้าพาไปดูกับข้าวป้าสิ อ๋อนี่คือเป็ดนะคะเป็ดอ๋อนี่เป็ดค่ะเพื่อนๆเป็ดเป็ดจานหนึ่งหกร้อยมาเดดข้าวกัน ันวาเลนไทน์เด yeah, mm. ja, ja, mm yeah. ี๋ยวดูของพ่อใหญ่เห็นไหมเดี๋ยวพอ็งเอเิมเก่กินข้าวามปกินข้าวเจะบ็ดจานนี้พันเงินครับเพื่อนยาด่มาพูดไปมาไม่เห็นง

คนเยอะเลยเต็มแล้ว,ลวร้านจีนนะคะมีอยู่ร้านเดียวเมื่อก่อนเป็นร้านไทยค่ะแต่ทีนี้เขาเขาเซ็งให้ละร้านจีนก้อนหนึ่ง เชียชนแก้วป้าดืม่มน้ำมาป้าดืมมาาาด่มน้ำอ่ะนะเยอะเยอะเดือดลูกค้าเต็มร้านแล้วค่ะเต็มร้านเลย มีหยุดสิบแปดโต๊ะเองค่ะคนมาเยอะแล้วค่ะแฟนๆคนมาเยอะแล้วเต็มแล้วรัานจีนนะคะมีอยู่ร้านเดียวเมื่อก่อนเป็นร้านไทยค่ะ แต่ทีนี้เขาเขาเซ้งให้หละร้านกีนก้นเชียร์ชนแก้วป้าดื่มน้ำมาต่อยหมด ว่าว mm ่าดห็นน้ำนะนะเยอะเยอะเลยแฟนตาสนญจรักว่าเป็นร้านจีนกับเพื่อนๆโอเคโอเควิโก้แฮมโน อ๋ออ oh. ๋อดสันเดสันกูแฮมเนาะอ๋อกินเสร็จแล้วเดินกลับบ้านแล้วค่ะแฟนไม่สบายเป็นอะไรก็ไม่รู้กับข้าวอร่อยมากเลยเพื่อนๆป้ากินเกลี้ยงเลยนะ อร่อยมากเลยค่ะ